ยอซงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพา ทุกคนนะคะมาดูสวนสตรอเบอรี่ของพี่น้องม้งนะคะที่อยู่ทาง หมู่บ้านหนองหอยเก่านะคะ หรือว่า ม่อนแจ่มนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าสตรอเบอรี่ที่เขาทำได้เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขา จะมีการ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณที่พี่น้องเขานะคะปลูกสตรอเบอรี่นะคะที่จริงก็ปลูกเยอะมากนะคะปลูกเยอะมากเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าสตรอเบอรี่ของพี่น้องเขาเนี่ย มีแบบ ลูกสตรอเบอรี่เป็นยังไงนะคะ เราจะลองไปดูนะคะแล้วก็เราจะไปพูดถึงว่าวิธีการเก็บสตรอเบอรี่นะคะมีพี่น้องหลายๆคนนะคะที่ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็เจอสถานที่ที่เขาให้บริการเก็บสตรอเบอรี่เองเนี่ยเวลาเราเก็บสตรอเบอรี่เราต้องเก็บยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ยังไงวันนี้ก็จะ เราลองมาดูนะคะว่าสตรอเบอรี่เวลาเราเก็บ เราควรจะเก็บยังไงนะคะ เพื่อที่จะได้ ผลสตรอเบอรี่ที่ สวยงามแล้วก็ดีแล้วก็สุกนะคะเดี๋ยวยังไงเราลองมาดูนะคะ ค่ะซึ่งแปลงนี้นะคะก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะที่ มีลูกแดงๆลูกสีขาวนะคะแล้วก็ลูกที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะคะ มีแบบแปลงนึงเนี่ยสตรอเบอรี่ก็จะมีแบบ หลายๆสีนะคะไม่ว่าจะเป็นสี แดงนะคะ สีแดงก็มีนะคะ แล้วก็สี เขียวก็มีนะคะ แล้วก็ที่กำลัง เป็นดอกก็มีนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยค่ะ เวลาที่เรานะคะ ไปเห็นบริเวณหรือว่าสถานที่นะคะ ที่เขา ให้บริการเนาะให้เราเก็บสตรอเบอรี่นะคะ หลายๆคนนะคะคงมีความสุขนะคะเวลาเราได้ไปเก็บสตรอเบอรี่เองแบบนี้นะคะ แต่ว่าวิธีที่เราเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เวลาเราเก็บสตรอเบอรี่นะคะที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญคือ เราต้องดูนะคะดูก่อน เราลองดูก่อนนะว่าเวลาเราเก็บสตรอเบอรี่เนี่ย เราจะต้องเก็บยังไงนะคะวันนี้ก็จะบอกวิธีนะคะว่าเวลาเราเก็บสตรอเบอรี่เราต้องเก็บยังไงนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เวลาเราเดินดูแปลงแปลงหนึ่งเนี่ยก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ สีขาว สี เขียว สีอมแบบส้มๆนะคะ มีแบบนี้เลยค่ะ นะคะ หลายๆคนนะคะ เวลาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ก็ อาจจะไม่มีความรู้นะคะ อาจจะไม่มีความรู้เนาะ แล้วเวลาเก็บเนี่ย เราก็จะรีบเก็บ รีบเก็บเลยนะคะ รีบเก็บเลยนะคะ โดยที่แบบ ไม่มีความรู้นะคะ ว่าเราต้องเก็บยังไงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปนะคะ ที่จริงหลายแปลงนึงเนี่ยมันก็อย่างที่พูดกันนะคะ ก็มีหลายรูปหลาย สีเลยนะคะ แล้วก็ เวลาเราเก็บเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะแนะนำนะคะ ว่าเวลาเราเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เราจะต้องเก็บยังไงนะคะ อ้าวอันนี้ก็มีนะคะมี ก็ ทุกท่านนะคะก็ได้ดูนะคะ แล้วก็เห็นแล้วว่าสตรอเบอรี่แต่ละแปลง ก็จะมีแบบ ลูกของมันเนาะมีลูกของมันนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้เก็บนะคะ เวลาพี่น้องทั้งไหนนะคะ ที่แบบ ชอบแบบ ไป เที่ยวแล้วก็อยากเก็บสตรอเบอรี่เองนะจะได้มีความรู้นะคะ ค่ะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่า พี่น้องเขาก็กำลัง ใช้เครื่องจักรทำงานอยู่นะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูนะคะสตรอเบอรี่นะคะ ก็อย่างที่มีพี่น้องหลายๆคนนะคะ ที่เขาอยากเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เวลาเราเก็บเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะประมาณพวงหนึ่งนะคะ อันนี้พวงหนึ่งเนาะพวงหนึ่งก็จะมีแบบหลายๆลูกนะคะ ไม่ว่าลูกสีเขียว สีขาวนะคะ แล้วก็สีส้มแบบอมๆแบบนี้นะคะ ลูกที่เราเก็บแล้วเราสามารถนำกลับบ้านนะคะ หรือว่าเก็บได้นานก็จะเป็นรูปนี้นะคะ รูปนี้ รูปที่ออกเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้แดงเต็มที่นะคะ ลูกนี้เราก็สามารถเก็บได้นะคะ เก็บได้ด้วยนะคะ แต่เวลาที่เราเก็บนะคะ เราเก็บก็คือเราใช้มือนะคะ เราใช้มือจับ เราก็เด็ดมาลักษณะแบบนี้นะคะ เด็ดมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกที่แบบ ตรงนี้ก็คือเราเวลาเราเก็บเนี่ยค่ะเราสามารถนำกลับบ้านได้นะคะมันจะยังไม่เสียนะคะลูกแบบนี้นะคะ เราเก็บเราก็คือเด็กตรงนี้นะคะเด็กตรงนี้แล้วก็เอาเฉพาะลูกที่ โตๆนะคะแล้วก็ลูกที่มีสีประมาณนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราไปแล้ว เราไปเก็บสตรอเบอรี่ของเขาคือเก็บเป็นพวงเลยเด็กเป็นพวงแบบนี้ไม่ได้นะคะถ้าเด็กเป็นพวงแบบนี้ก็คือเราจะได้ทั้งตู้ลูกเล็กลูกที่แดงลูกที่ขาวหลายๆสีแบบนี้นะคะก็ ไม่ต้องไปเก็บแบบนี้เนาะเราก็ต้องเก็บไว้พวงของมันเอาไว้เนาะเราเก็บเฉพาะลูกนะคะ พวงนึงเนี่ยค่ะก็อาจจะมีลูกที่ โตแล้วลูก2ลูกนะคะเราก็เก็บได้เฉพาะลูกที่โตแล้วลูก2ลูกเนาะ ที่เป็นพวงแบบนี้นะคะเราก็เก็บไว้เนาะให้มันโตก่อนแล้วก็เราค่อยเก็บนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้แนะนำแล้วนะคะลูกที่เราสามารถนำกลับบ้านนะคะ จะเป็นลูก ประมาณลักษณะแบบนี้เนาะที่เมื่อกี้ไปแนะนำให้เก็บนะคะก็จะประมาณลูกแบบนี้นะคะคือเราสามารถนำไปกลับบ้านได้นะคะแล้วก็ลูกสตรอเบอรี่ที่ เราพร้อมทานได้นะคะก็จะเป็นลูกสีแดงแบบนี้นะคะอันนี้แดงๆเลยนะคะ เวลาเราเก็บเนาะเราก็คือจับตรงก้างตรงนี้แล้วก็เราก็เด็ด นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ลูกสีแดงเนาะลูกสีแดงนี่เราพร้อมทานได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาทานดูนะคะว่าสตรอเบอรี่ที่นี่เป็นยังไงนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะเวลาเราเก็บสตรอเบอรี่ได้นะคะเราก็อย่าไปเก็บทั้งพวงแบบนี้อย่าดึงทั้งพวงแบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูกวิธีเนาะเราก็ต้องเก็บลักษณะเป็นแบบนี้นะคะที่เหลือไว้ก็คือ เดี๋ยวให้แบบมันค่อยๆเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้แบบเติบโตขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมานะคะมันจะได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ จะได้แบบ มีแบบหลายๆรุ่นเนาะแต่ถ้าเราเอาพวงของมันเด็กไปเลยก็ จะ ก็คือมันก็จะหมดเนาะหมดแล้วก็ต้องรออีกรุ่นหนึ่งที่ออกเป็นช่อนะคะซึ่งสตรอเบอรี่เขาไม่ได้ออกแบบ เป็นลูกๆไปเลยมันจะออกเป็นพวงๆนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะก็นำก็พาพี่น้องนะคะมาเที่ยวดูสวนสตรอเบอรี่นะคะของ ชาวบ้าน ม่อนแจ่มที่นี่นะคะ ซึ่งก็เวลาที่เรามาเที่ยวม่อนแจ่มนะคะเราก็สามารถมา ขอนะคะพี่น้องที่เขาปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ขอมาเก็บสตรอเบอรี่ของเขาก็ได้นะคะมาเก็บแล้วก็ให้แบบค่าอุดหนุน ชาวบ้านที่นี่ก็ได้นะคะยังไงนะเดี๋ยวเราลองไปเก็บเนาะแล้วเราจะลองทานว่าสตรอเบอรี่ที่นี่เขามีรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเราลองไปเก็บเนาะ วันนี้เราจะเก็บลูกที่แบบสุกๆเลย แล้วก็ลูกที่เป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูนะคะ ลูกที่เป็นสีแดงนะ <laughs> ลูกที่เป็นสีแดงเนาะ อันนี้นะคะสีแดงนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะว่ามีรสชาติเป็นยังไง ก็อย่างที่พี่น้องหลายๆคนก็เคยทานสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะก็อาจจะรู้ว่ารสชาติมันก็จะหวานเนาะหวานแล้วก็ ถ้าลูกแดงๆก็คือมันจะหวานเนาะหวานหอมค่ะแต่ถ้าเป็นลูกสีขาวๆเนี่ย <laughs> มันอาจจะเปรี้ยวบ้างนะคะก็อยู่ที่แต่ละสายพันธุ์เนาะแต่ว่าที่นี่นะคะพี่น้องเขาจะปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์สายพันธุ์พระราชทาน80นะคะหรือว่า80นะคะเดี๋ยวเราจะลองถามดูนะว่าสตรอเบอรี่เป็นยังไงนะคะ หวานค่ะหวานแล้วก็หอมมากเลยนะคะสตรอเบอรี่ที่นี่นะคะ ก็ พี่น้องหลายๆคนนะคะ ก็บางคนก็อาจจะ กังวลนะคะเรื่องแบบบางครั้งอาจจะมีสารเคมีแบบนี้นะคะแต่ว่าที่นี่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าที่นี่สตรอเบอรี่ที่นี่นะคะ เวลาเราปลูกสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะทางพี่น้องนะคะ พี่น้องเนาะ ทางนี้เขาจะมีโครงการหลวงเนาะเขาจะมาตรวจสารเป็นประจำเนาะว่าแบบ มีสารเคมีตกค้างบ้างไหมประมาณนี้ค่ะถ้าเราแบบเข้ามาตรวจแล้วก็คือสวนของเราถ้าเจอว่ามีสารตกค้างหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเราจะไม่สามารถขายได้นะคะยังไงก็ไม่ต้องกลัวนะคะปลอดภัยได้ค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแบบ สารอินทรีย์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็พานะคะพามาดู สวนสตรอเบอรี่นะคะของพี่น้องนะคะ ที่อยู่ที่ม่อนแจ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเนาะเดี๋ยวถ้า พี่น้องที่ได้รับชมนะคะการมาเที่ยวนะคะ บนม่อนแจ่มเนี่ยค่ะก็สามารถนะคะสามารถมาเก็บมาขอบริการแล้วก็มาเก็บสตรอเบอรี่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็มีหลายๆจุดนะคะที่เขาให้บริการนะคะ ยังไงก็ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆนะคะเราจะ พาไป เที่ยวนะคะสวนอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนองุ่นก็มีนะคะที่นี่แล้วก็ สวนไซยาเต้ก็มีนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งนะคะ ถ้าว่างๆก็จะพามานะคะ วันนี้ก่อนอื่นค่ะที่สำคัญนะคะ วันนี้คือพามาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่นะคะของพี่น้องที่นี่แล้วนะคะ ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ